ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับรันครับในเกม Uncharted Among Thieves part ที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับผม โอเค part นี้เราก็ต้องมาหาลาซาลวิกนะครับผม
Doing?
นี่ฉันทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย ลาซาลวิกมันลงไปที่เอ่อ อะไรล่ะ ไปหาต้นไม้แห่งชีวิตแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องตามลงไปนะครับ โอเค โอ้โห เรซินเพียบเลย อะไรเนี่ย พูดถึงจะว่าสวยก็สวยนะครับ เรซินพวกนี้มันคืออาหารของต้นไม้นั่นเองนะครับผม โอ้โห นี่ ไหลเป็นอย่างนี้เลยเหรอวะ สุดยอดอ่ะ คือจะยังไงจะกินเหรอ โอ้ มีลักษณะเป็นน้ำเหนียวเหนียว ไหนลองกินสิ โอ้โห แซ่บบอ เป็นไงครับอ้อจะกลายเป็นปีศาจในพวกฟันดำหรือเปล่าฮะ โอ้โห เป็นไงฮะ เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้โห แผลไฟไหม้หายครับ ด้วยการทาซีมาโลชั่น ทุยไม่ใช่นะครับผม โอ้โห หน้าเด็กขึ้นมาทันตาครับ เหมือนพวกน้ำพุน้ำพุแห่งความเยาว์วัยหรือเปล่า
Drake.
เดรก โอ้โห มันเพิ่มประสาทสัมผัสด้วยเหรอเนี่ย
Drake!
มันเพิ่มประสาทรับรู้ด้วยว่าเราอยู่ตรงเนี้ย โอ้โห ชิบหายครับ ยิงกันละนาวครับ หยุดยิงก่อน หยุดยิง
He's mine.
มันเป็นของฉัน
Sorry, pal. You're not my type.
โทษทีพวก ไม่ใช่สเปคว่ะ <laughs> ตายหมดครับ โอ้โห สบายแล้วครับทีนี้ เยี่ยมเลยครับ อ้าว ชิบหายแล้ว ไม่นะ
No, no, no. You have got to be kidding.
ไม่ไม่ ไม่ไม่นี่ นี่ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่เป็นไรเลยอ่ะ เป็นอมตะเลยเนี่ย แล้วจะฆ่ามันยังไงวะ โอ้โห มีการหักคอ แล้วหัวเราะแบบตัวร้าย
You cannot defeat me!
โอเค มา มา เข้ามา มา เข้ามาเลยครับ โอ้โห โอ้โห ไม่เอา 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 ตั้งหลักและยิง ยิงครับ ไม่สะเทือนครับ ยิงแล้วไม่สะเทือนครับ ไม่เป็นไรครับ สงสัยต้องใช้ไอ้สีฟ้าเนี่ย โดนไหม โดน ไม่โดนครับ ไม่โดนมันด้วย โอ้ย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  มา เอาใหม่
Come on!
อ่ะ ไม่โดนเหรอ ไม่โดนเลยเหรอวะ ไม่เป็นไรเลยเหรอวะ ใช้เรซินก็ไม่ได้เหรอ ฮะ เอาระเบิดไปกินแล้วกัน เออ เออ เป็นอยู่ครับ เป็นอยู่ครับ คิดว่าจะหยุดกูได้กันเหรอ เออสิวะ ไม่ต้องคำราม ไม่ต้องคำรามอะไรทั้งนั้น เออ โดนไหมน่ะ โดนมันไหมน่ะ ไปก่อนฮะ หนีลงทางนี้ก่อนฮะ หนีลงทางนี้ก่อนฮะ อยู่ไหนวะอ่ะเฮ้ย มันอยู่ข้างบนนี่หว่า อ้อ โอ้ ไม่ไม่ไม่โอ้ ลงนี่ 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 หลบวิถีกระสุนก่อนครับ วิ่งหนีวิถีกระสุนมันก่อนฮะ ขึ้นนี่ โอเค ไป ที่เดิม ทางนี้ครับ มา โอ้ย มันตามมาไวยังเลยวะ ตามมาไวเกินไปแล้วครับพี่ พี่ตามมาไวเกิน เกินไปแล้วครับพี่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ต้องมาเรียกชื่อ ไม่ต้องมาเรียกชื่อทั้งนั้น โอ้ย ขอร้องละเฮ้ย อย่างน้อยก็ช่วยตายหน่อยเฮ้ย มึงจะเป็นอมตะละ ให้มันน้อยๆหน่อยสิวะ อ๋อ
You will not stand in the way of destiny!
มา ได้เลย ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องมาเดสตินีไม่ต้องมาอีสนี่ไม่กินระเบิด ไม่กินระเบิด ไม่เอา ไม่เอา มันปาระเบิดทีสามลูก ไม่ดี ไม่น่ารัก ไม่เอา ไม่เอานะ ไม่เอา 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 อยู่ไหนวะ อ้าว กระโดดไปทางนี้ โอ้ย ไอเราก็เดาไป อ้อ โอ้โหยมันยิงอย่างนี้ เล่นกันอย่างนี้เลยวะ หลบวิธีกระสุนก่อน หลบวิธีกระสุน หลบระเบิดก่อน ทางนี้ฮะ ทางนี้ฮะ แล้วทางนี้ฮะ กระโดดไปทางนี้ฮะ โอ้โห ปา ปาระเบิดโดนตัวเองก็ได้เว้ย อยู่ไหนวะ มา มา มาสิ โอ้โห มาทางด้านขวา ไม่เอา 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 กระโดดขึ้นทางนี้ฮะ ขวา ไปทางขวาดีกว่า แล้วกระโดดขึ้นทางนี้ โอเค เปลี่ยนแม็กก่อน มา ลงตรงนี้ แล้วเองอยู่ตรงไหนล่ะ ลาซาวิก ฮะ ไปทางไหนแล้ววะ อยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ นั่นไง นั่นไง โอ้โห กระโดดสูงด้วยฮะ มันกระโดดสูงด้วยครับผม ไม่ใช่ขี้ๆครับ บอกก่อนเลย ลาซาลวิกมันไม่ใช่ขี้ๆ โอ้ย เน็ต อย่า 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 ไม่เอา ไม่เอา วิ่งลงนี่ เข้านี่ เอามา มา โอ้ย อะไรวะ มา โอ้ย ตื่นเต้นเว้ย เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วเนี่ย บอกตรงว่าเหนื่อย เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวหาก่อนครับ หาเรซินก่อนฮะ น่าจะอยู่ทางนี้แหละ มา ไหนล่ะ อยู่ไหน กระโดดไปทางนี้สิ จะรออะไรเรา What are you waiting for? เดี๋ยว เดี๋ยวนะ โอ้ย ลงครับ เออ เออ มา ไปทางนี้ครับ ไปทางนี้มันต้อง มันต้องข้ามต้นไม้ไหมแน่นอนฮะ เออ นั่นแหละ คุกเข่าลง ตายซะ ตายเหอะนะ ขอร้อง ขอร้องละ ไม่ต้องมาเรียกชื่อกู กูไม่เอา ไม่ต้องมาเรียกชื่อ ไม่ดี ไม่ดี ไม่เอา ไม่เอา โอ้ยโอ้ย มันปาระเบิดมั่วเลยอ่ะ อ่ะ แล้วไอ้ลูกซองแฝดเด็กมึงไม่มีหมดเลยหรือยังไงวะ ฮะ มา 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 เหงื่อผมแตกแล้วเนี่ย เหงื่อผมแตกแล้วเนี่ย ไม่ไหวละ ไหนวะ เออ โอ้ย จอยก็สั่น จอยก็สั่น เหงื่อก็แตก โอ้โห โหด โหด โหดแท้ โหดแท้ มันคือโหดแท้ เอาต้องวิ่งวนอย่างนี้ละไป ไม่รู้ละ หลบไปถีกระสุนไปเรื่อยละ เฮ้บ มา มา ขึ้นต้นไม้เหมือนเดิม ไม่เอา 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 ไม่ใช่ทางนั้น ลงตรงนี้ฮะ แล้วขึ้นนี่ ขึ้น ขึ้นสิ โอ้โห มัน มันเร็วเว้ย มันตามมาเร็วมาก อ่ะ มา เออ เย้ ตายแล้วเว้ย แม่งเอ้ย สัตว์ ไอ้ย ลาซาลวิก วู้ โอ้ ในที่สุดฮะ ตายซะ
You think I am a monster.
คิดว่า ฉันคือปีศาจกันเห
But you're no different from me, Drake.
รอ แกก็ไม่ต่างกัน หรอก
How many men have you killed? How many just today?
แกฆ่ามากี่คนแล้วล่ะวันนี้แกฆ่ากี่คนแล้ว
That's it, boy.
อย่างนั้นแหละเจ้า
No compassion,
หนู
no mercy.
ไม่มีความปราณี โอ้โห
Do it!
ให้ฆ่าเลยครับ ฆ่ากูซะ
No.
ไม่
You don't have the will.
โอ้โห แกไม่มีความ ตั้งใจพอหรอก
Maybe not.
ไม่อะ
But they do.
แต่พวกเขาอะ โอ้โห โอ้โห พวกการเดียนครับ พวกกอริลล่า ปล่อยให้กอริลล่าฆ่าครับ เด็กไม่ฆ่าเองครับ ให้พบเจอกับความทรมานนะครับผม โอ้โห โคตรโหดอ่ะ แล้วอะไรเนี่ย ถล่มอีกแล้วเหรอ คืออะไรที่เป็นแนวเนี้ย หาสมบัติสุดท้ายต้องถล่ม
Holy shit.
โอ้โห มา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  วิ่งครับ กระโดดแล้ว ไม่ได้แล้ว กระโดดไปทางไหนวะ ทางไหนวะ ทางขวานี่แล้วกัน เอาปุ๊บ โอ้ย โอ้โห ไม่ ไม่ ไม่เอา ไม่เอา โอ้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  ตาย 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 ทางนี้ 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 กระโดด โอ้ย โอ้โห เกือบแล้วไหมล่ะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โห มีการให้ดูวิวตอนตอนตึกถล่มด้วย โอ้โห ศพเพียบครับ ไม่ต้องห่วง จังหวะนี้มาทางซ้าย แล้วกระโดด เออไปทางไหน ไปทางไหน ทางไหน ตื่นเต้นว่ะ มองตรงตื่นเต้น โอ้โห เหลือแง่งก็ยังเหลือให้ ฮึบ อือไป มา วิ่ง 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 ฮึบ เย้โอ้ย กว่าจะรอด
Nate?
บ้าเอ้ย
Nate!
เน็ต
Whoa!
เน็ต Jesus
What?
วิ่ง อะไร
Huh?
ข้างหลังนายไง ข้างหลังเธอไง เอาชิบหายแล้วครับ โอ้โหไอ้การเดียนมันยังไม่ตาย อย่างนี้ต้องยิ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 งมา มา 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 ตายสิวะเออโอ้โห ไม่ตายครับอ้าวมือแมงมุมเป็นสไปเดอร์แมน ไม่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 นะอืมขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ไปกันเถอะอ๋อ
We gotta get her out of here.
ออกไปจากที่นี่เร็ว
Up we go.
ไปไปไป เร็ว
Come on, sunshine.
เร็วที่รัก มาเถอะ โอ้โห สวยว่ะ แต่ก็เป็นกลายเป็นซากปรักหักพังไปแล้ว ฮะ
What the hell did you do back there?
ไปทำอะไร มาเนี่ย
Oh, you know, save the world.
ก็อย่างที่รู้แหละ ช่วยโลกไง <laughs> โอ้โห
You got her?
อ่ะ พยุงเธอไว้นะ
Damn it, we gotta move faster. Here.
เราต้องไปให้เร็วกว่า นี้
Let's go.
อุ้มเลยครับ อย่างนี้แหละครับ พระเอกตัวจริง สุดยอดครับ วู้ในที่สุด เราก็รอดออกมาจนได้
Oh no.
แต่เอเลน่าไม่นะ พระเจ้า ไม่
Elena, hold on, all right? Just hold on.
เอเลน่าอยู่กับฉัน ก่อน
Come on, stay with us. You're gonna be okay, all right? You're gonna be fine.
อยู่กับเราก่อน
You're gonna be just fine.
ทุกอย่างจะโอเค ไม่เป็นไร
Elena, don't do this.
อย่าบอกนะว่าจะตายนะอย่าบอกว่าจะตายนะ
Elena!
ไม่เอานะเอเลน่า สวยขนาดนี้เสียดายของ
Om mani padme hum, Om mani padme hum, Om mani padme hum, Om mani
อ้าว
Om mani Om mani padme hum, Om mani padme hum, Om mani padme hum.
ตายจริงเห รอ ไม่นะ ไม่เอานะ
Trek la Shepherd ཁྱེད རང ལ དགའ པོ བྱེད ཀྱི རེད།
เท คลา เชฟเฟอร์ อ๋อ เป็นเป็นศพของเชฟเฟอร์ครับ
Tujiche.
โอ้ สบายใจเลยครับ
So,
เอเลน่ายังไม่ ตาย
it's been a long, strange trip, hasn't it?
โอ้ เป็นทริปที่ยาวเหมือนกันนะ
Yes, it has.
ใช่อะ
You know, you should play the hero more often.
รู้ไหม เธอน่าจะเล่นบทฮีโร่นะ
Suits you.
ฉันว่าเหมาะกับเธอออก
Nah.
<laughs> โอ้ ไม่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 เลยครับ
Tell me something, Nate.
What?
บอกฉันหน่อยสิ เน็ต
Do you love her?
อะไร รักเธอไหม รักเธอเหรอ
Chloe, I'm sorry.
No, it's fine.
เออ โคอี้ ฉันขอโทษ นะ
Really, it's all right. Just do yourself a favor, cowboy.
เออ ไม่ เป็นไรหรอกจริงๆนะว่าไม่เป็นไร ทำเพื่อตัวเองบ้างเถอะคาวบอย
Tell her.
บอกเธอซะ เอาซัลลี่ สวัสดีพ่อเฒ่า โคอี้
No.
ไม่
My turn to walk away.
But admit it.
ตาฉันไปแล้ว ก็นะ
You're gonna miss this ass.
ฉันว่านายคงคิดถึงฉันอะ
Well, look who's not supposed to be out of bed.
<laughs> เอาล่ะ
Yeah,
เธอไม่ควรลุก
he's a lousy patient.
มาจากเตียงนะ
Stubborn as all hell.
เธอโคตรดื้อเลย
I'm not stubborn, I'm just restless.
ไม่ได้ดื้อซะหน่อยนะ
So, no giant sapphire.
อ่ะ
Once again,
เราไม่มีซับไฟใช่ไหม
And you're sure of
ก็ใช่อ่ะไม่มี
Yes.
ชัวร์นะ
just a metaphor, I'm afraid.
ใช่ไม่มี
Metaphor ain't gonna pay your bills, kid.
มันก็แค่เรื่อง เล่าอ่ะ เรื่องเล่าจ่ายตังค์ให้นายไม่ได้หรอกนะ
Well, something else will come along. Just gotta have faith.
เดี๋ยวก็มีอย่างอื่นมาแทนที่แล้ว
Yeah.
นะ
That and a quarter will get you twenty-five cents.
ยังไงก็ต้องแบ่งกันนะนะ
Uh, which way'd Chloe go?
<laughs> แล้วโคลอี้ไปทางไหนเนี่ย ทางโน้นอ่ะ
See you later.
เดี๋ยวเจอกัน
No.
You're a dirty old man, Sullivan.
<laughs> โถไอ้หื่นเอ้ย
Uh-huh.
<laughs> ในที่สุดครับ
You did good, Nate.
เรื่องก็จบลงด้วยดีครับ พอเท่าเซเฟอร์ก็ตายครับ
I think he'd approve.
Yeah?
Mm-hmm.
เขาต้องเห็นด้วยแน่ๆเลยอะไรประมาณนี้ฮะ
So where do we go from here, huh?
ไปไหนต่อดีล่ะ
I don't know.
ไม่รู้เหมือนกันน่ะก็จูบเลย โอ้โห เยี่ยมมาก ได้ได้ผู้หญิง
I haven't thought that far ahead.
สวยขนาดนี้เป็นแฟนยังจะ ทิ้งลงอีกเหรอ
Of course not.
ไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นน่ะ
But then again,
แน่นอนว่าไม่อะนะ
neither have I.
Good.
So, on a scale of one to ten, how scared were you that I was gonna die?
เออ แล้ว สเกล ตั้งแต่หนึ่งถึง สิบเนี่ย
Four.
เอ่อคิดว่าตัวเลขแค่ไหนที่คิดว่าฉัน
Four?
Yeah, why?
จะตายเลขสี่
A four.
Four.
สี่เหรอ
Yeah.
ก็แค่สี่ อ่ะ
You were at least an eight.
ทำไมถึงเป็นสี่อ่ะฉันว่าน่าจะเป็น
You were a total eight.
แปดนะ
An eight? Those guardian things were an eight.
<laughs>
Are you kidding me?
แต่ไอ้พวกการ เดียนต่างหากถึงเรียกว่าเป็นแปดอ่ะ
Yeah, those were terrifying. That's a ten.
<laughs> แล้วแล้วสิบอ่ะ
Clowns?
พวกลูกกระจอก ไง
Clowns over my death?
I I hate clowns.
พวกลูกกระจอกเนี่ยนะ
Clowns?
I hate clowns.
<laughs> เน็ตมันก็พูดเล่นไปอย่างนั้นแหละ
Oh my word. You thought I was dead.
แหมอย่างน้อยมันก็รักอะนะ ครับ
No, you thought I was gone. Yes, you did.
No, no.
I saw you shed tears.
I had you all along.
<laughs> ตลกสองคนนี้เขา
You shed a bunch of them.
Tears.
แดกดันกันจริงๆเลย
It was raining.
No, it was not.
You were unconscious and it was raining.
มันก็แค่ ฝนนั่นแหละมันไม่ใช่น้ำตา ฉันหรอก
Totally sunny out and you were bawling.
Wasn't sunny. You were unconscious.
โอ้
Whatever.
ไอ เอเลนาก็คิดว่าเน็ตเนี่ย
I kept your tears in a jar.
Proof?
ร้องไห้ให้นะครับผม
I'll give you five. How's that?
ฉันมีหลักฐานนะ ถ้างั้นก็เป็นห้าแล้วกันนะ <laughs> จบหรือยัง โอเคครับพี่น้องครับ จบแล้วครับผม ก็นะฮะ เป็นโปรเจกต์ที่ยาวพอสมควรเลยครับสำหรับภาคที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อภาคสามครับ โอ้เล่นกับบอสนี่เวียนหัวเลยทีเดียวครับ เอาละครับ ก็ถ้าใครก็ชอบก็ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ผมก็อยากคุยกับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ อยากจะพูดคุยตอบคำถามต่างๆ นานานะครับ ผมจะได้รู้ว่าฝีมือการ cast ของเราเป็นยังไงอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ โอเค บทเรียนที่ได้จากเกมนี้นะครับสำหรับผมก็คือโคลอี้นะครับ มักจะพูดว่าทำไม่ได้หรอก ยังไงก็ทำไม่ได้ ยังไงก็เป็นไปไม่ได้ นายทำไม่ได้หรอก แต่ว่าในการที่พูดว่าทำไม่ได้เนี่ย เราลองทำหรือยังครับ เราต้องลองทำก่อนนะครับ เราถึงจะรู้ว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้นะครับ ก็อย่างเช่นที่ว่าผมตายบ่อยๆเนี่ยกับเกมเนี่ย ผมอาจจะท้ออาจจะอะไร แต่ยังไงผมก็ยังสู้ยังเล่นต่อไปนะครับ เพื่อให้มันจบนะครับ ผลสรุปผมก็ทำได้ครับ ผมก็เล่นจบจนได้ครับ โอเคครับ เราต้องลงมือทำก่อนถึงจะรู้นะครับ ว่าทำได้หรือทำไม่ได้นะครับ ข้อคิดจากเกมนี้ โอเค ผมก็จะพยายามแฝงข้อคิดไปแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ โปรเจกต์นี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ คุณผู้ชมเจอกันใหม่กับโปรเจกต์หน้าสำหรับโปรเจกต์นี้ สวัสดีครับ